อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ เจ้าตัว PENN Warfare ยี่สิบ ตามมาให้แล้วนะคะ กับลูกค้าที่รอกันมานานนะคะ ตอนนั้นเคยทำรีวิว Warfare สามสิบ ไปแล้วนะคะ จริงๆ ยี่สิบ มันก็เป็นไซส์ขายดีนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นทรงหน้ากว้างเนาะแล้วก็มี สิบห้า ซึ่งจะเป็นทรงหน้าแคบนะคะ นี่แต่ก็มีลูกค้าหลายคนทางฝั่งทะเลเขาอยากได้เบอร์ ยี่สิบ กันนะคะ เพราะว่ามันเป็นไซส์กลางระหว่าง สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ ซึ่งมันเป็นถ้า สามสิบ เนี่ยจะเป็นรอกไซส์ touring นะคะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย ส่วน สิบห้า เนี่ยสเปคทุกอย่างก็จะเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นทรงหน้าแคบก็คือเขาจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะคะ ก็จะ ตื้อเหมือนสั้นขึ้นมาประมาณเนี้ยประมาณตรงนิ้วนิ้วนางหนูเนี่ยนะคะ นิ้วกลางหนูตรงนี้นะคะเขาก็จะเล็กกว่า สิบห้า แต่ถ้า ยี่สิบ เนี่ยมันก็จะเป็นทรงหน้ากว้าง ซึ่งบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะคะ อันนี้หนูก็สั่งมาให้ลูกค้านะคะ ที่ตามรอตามกันมานาน เพราะว่าเบอร์ ยี่สิบ เนี่ยของเขาขาดมาประมาณเกือบหกเดือนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่รออยู่นะคะ แนะนำให้รีบจัดนะคะ ล็อตนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เขาให้ราคาโปรนี้นะคะ ในราคา สองพัน กลางๆนะคะ เพราะว่าหมดรอบหน้ามันจะไม่ได้โปรนี้แล้วนะสิ เพราะว่าราคามันขึ้นนะคะ ขึ้นทุกร้านแหละ ไม่ใช่ขึ้นแค่ร้านหนูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใครเจอแล้วแบบเออ มีไม่ถึง มีไม่เยอะนะคะ เบอร์ยี่สิบเนี่ยได้มาในประเทศไทยเนี่ยรอบนี้น่าจะได้แค่สองร้อยตัวแล้วลองคิดดูนะคะ ว่ามันจะไปอยู่ที่ร้านไหนบ้างนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ของหนูเนี่ยตัดมาได้มาแค่ห้าสิบตัวเนี่ย เอามาลงเมื่อเช้า ก็ออกไปเกือบสิบกว่าตัวแล้วนะคะ ไม่น่าจะอยู่เกินสองวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ให้ลูกค้าแฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ที่ติดตามกันมาจะได้ไม่พลาดของดีราคาประหยัดนะคะ กดติดตามแฟนเพจ Facebook หรือว่าทางช่อง YouTube ร้านหทัยฟิชชิ่งไว้ได้เลยนะคะ ของมาปุ๊บจะได้รีบ สั่งจะได้ทันใช้ทันของมีของเหลือทันกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูปุ๊บรอเงินเดือนออกอาจจะหมดแล้วก็ได้นะคะ เจ้าตัว PENN Warfare ยี่สิบ เนี่ยทำไมมันถึงเป็นรอกขายดีนะคะ ก็คือเขาจะเป็นสเปคที่ ภายในค่อนข้างแข็งแรงอัดบึกลงทะเลสบายๆ ลูกค้าเอาเข้าบึงสำราญเล่นได้สบายๆนะคะ แล้วเขาก็ใส่แขนแต่งมาให้แล้วนี่ตรงนี้นะคะ อ่าถ้าเปรียบเทียบถ้าสมัยก่อนลูกค้าหลายคนก็จะให้เปรียบเทียบกับ Shimano ที อาร์ นะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อรุ่นนะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพกันง่ายๆเนาะ Shimano ที อาร์ เนี่ยเป็นรอกที่ดีมากนะคะสำหรับอัดปลาบึกในเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะคะ ตอนช่วงที่แบบประมาณสิบปีที่แล้วที่รอกมันยังไม่ได้พัฒนาอะไรนะคะ แล้วตอนนั้นรอก PENN Warfare เนี่ยเขายังไม่ได้ขายราคานี้นะคะเขาให้ขายราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็คือประมาณ สี่พัน นั่นเองนะคะ แต่ว่า เขาอยากจะกระโดดลงมาเล่นราคาให้ลูกค้าได้ใช้ของเขาเยอะๆนะคะก็เลยปรับราคา safe ลงข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะหนูขอบอกข้อดีหลักๆเลยแล้วกันเนาะที่แตกต่างจาก Shimano ที อาร์ แน่นอนนะคะ หนึ่งคือแขนแต่งมาให้แล้วเป็นแขนกว้างนะคะพร้อมมือจับทรงลับบี้ใหญ่จับง่ายถนัดมือนะคะถ้าใครเคยมี Shimano ที อาร์ อยู่จะรู้ว่ามือจับเขาเล็กนิดเดียวนะคะอันนี้ต้องขอเปรียบเทียบเพื่อให้แบบดูเห็นถึงการพัฒนาแล้วกันนะคะไม่ได้แบบจะบัฟอะไรกันนะคะถ้าเกิดใครอยากเล่น Shimano ก็เล่นนะคะแต่ถ้า ถ้าเทียบถ้าให้หนูบอกตามตรงคือคุณสมบัติที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็แก้โจทย์มาอะไรดีเราก็ต้องบอกดีนะคะจะได้เกิดการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ มือจับเป็นทรงลับบี้นะคะแล้วก็แขนเขากว้างนะคะแขนกว้างนะคะ ตัว เปิดอ่าอันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนแน่นอนนะคะตัวเปิดปิดเขาเป็นออโต้นะคะ ก็คือสับขาล็อกปุ๊บ ปิดหน้ารอกนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้หนูเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะที่ลูกค้าหลายคนบอกว่า ตีรอกเบสตัว PENN Warfare เบอร์ยี่สิบแล้วมันสับ auto คือทำให้สายฟู่นะคะวิธีเทคนิคที่หนูแนะนำไปในการประกอบชุดโอคุม่านะคะก็คือเวลาลูกค้าตีรอกเบสเนี่ยค่ะแนะนำนิดนึงพอเขาใส่แขนแต่งมาให้เราแล้วซึ่งเจ้าแขนตัวนี้เวลาเราซื้อแยก อ่าถ้าใครมี Shimano ที อาร์ อยู่เขาต้องมาซื้อแขนอันนี้เป็นแขนแยกนะคะของโอโมโต้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทซึ่งสมัยนี้มันไม่มีมาแล้วเพราะว่ารอกมันก็ไม่มีเนาะ ก็คือไม่มีแขนแต่งมาให้แล้วนะคะเขาใส่มาให้เลยในรอก เวลามันสับ auto อย่างเงี้ย จะสังเกตได้ว่าเพราะว่าแขนเขาแต่งมาให้น้ำหนักมันเลยเยอะนะคะพอน้ำหนักมันเยอะมันมันทำให้เวลาเราตีตีเหยื่อไปปุ๊บนะตีสายไปปุ๊บแขนมันสับ auto ป้าบอ่ามันก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันเบ่งนะคะวิธีแก้ง่ายๆนะคะหนูขอบอกไว้เป็นเทคนิคประจำตัวนะคะถ้าใส่แขนแต่งมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรอกค่ายไหนถ้ารอกคุณเป็นแบบ auto นะคะปรับง่ายๆเลยคือเวลาเราตีเนี่ยสมมติตรงนี้เป็นคันเบ็ดใช่ไหมคะเวลาเราตีเนี่ยให้เราเอาแขนรอกลง เนี่ยเวลาเราเอาแขนรอกลงเวลาเราตีอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเวลาเราตีข้ามหัวใช่ไหมคะเราจะสับอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันจะติดนะคะก็คือมันแขนมันจะไปตามไอ้นี่เลยแต่ถ้าเวลาเราตีรอกเพนหรือว่ารอกที่เขาใส่แขนแต่งมาให้แล้วหนูแนะนำนิดนึงนะคะให้ตีข้าง ฟึบ เห็นไหม ฟึบแขนมันจะสับได้ประมาณครึ่งรอบนะคะก็คือทิ้งแขนรอกลงตีอย่างนี้ ตีด้านข้างออกไปนะคะเดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ให้ละกันนะคะพอดีถ่ายมือเดียวมันอาจจะไม่ถนัดนิดนึง พอดีติดช่วงเที่ยงด้วยนะคะมาปุ๊บหนูก็รีบลงให้นะคะเพราะว่าลูกค้า inbox กันเข้ามาเยอะว่าผมรอเจ้าตัวนี้อยู่มาหรือยังนะคะก็แนะนำนะคะว่ามาแล้วนะคะแต่ว่ามาไม่เยอะได้มาแค่ห้าสิบตัวนะคะแต่ตอนนี้เหลือสี่สิบแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าขายไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบเอามาถ่ายคลิปลงหน่อยเพราะว่าคลิปใหม่ลงไม่ทันเนาะไม่ทันได้ถ่ายก็จะหมดอีกแล้วนะคะแขนใหญ่มือจับใหญ่ตัวนี้เป็น auto นะคะซึ่ง Shimano มันไม่ได้เป็น auto เนาะมันเป็นแบบเราต้องมาดันปิดเองเปิบอ่าแต่ว่าตรงนี้ตรงนี้มันก็จะมีข้อเสียคือมันพ่วงกันอย่างนี้นะคะวิธีแก้ก็อย่างที่หนูบอกเวลาตี สอนเด็กใหม่ๆอ่ะเด็กมหกอ่ะทุกวันนี้เขาไปตีบึงสำราญตีชุดเนี้ย ไม่ถึงห้าไม้เขาตีกันได้แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องหน่วงเลยนะคะ ปรับมาง่ายมาก แล้วมันได้ผ้าเบรก เอช ที ร้อยนะคะ เป็นผ้าเบรกที่เสถียรที่สุดของรอกเบสนะคะ เป็นผ้าเบรก เอช ที ร้อย เป็นเอกสิทธิ์ของ PENN นะคะ แล้วก็สำคัญคือกิ๊กเสียงค่อนข้างใหญ่ กิ๊กเสียงเขาจะใหญ่มาก แล้วตัวใหม่ๆเนี่ยเขาแก้เรื่องกิ๊กเสียงตกมาแล้วนะคะ เสียงก็ดังอยู่ มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวา อ่า เสียงดังอยู่นะคะ ลั่นๆเลยนะคะ นี่ เอาง่ายๆว่าเป็นรอกไซส์ตกปลาบึกลงทะเลในราคาที่แบบจับต้องได้นะคะ ในงบประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย คุณสามารถได้รอกที่แบบ แขนแต่งตัวเกียร์ใหญ่นะคะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ไม่หลุดแน่นอนเหมือนชิมาโน่นะคะ หนูขออนุญาตเอ่ยนามนะ เป็นอะไรที่ต้องเปรียบเทียบนิดนึง เพราะว่าตรงตัวนั้นน่ะมันมีจุดเสียคือตรงเนี้ยมันชอบแตกนะ เขาต้องไปหาซื้อกันตัวละสองร้อยกว่าบาท แต่อันเนี้ยเขาใส่เป็นอลูมิเนียมมาให้แล้ว ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องนี้อีกเลยนะคะ หมดปัญหา มีตัวเรียงสายมาให้นะคะ ปกตินะคะ มีอะไรที่ต้องพูดอีกอะโดยรวมก็ค่อนข้างจะ ได้จุดเด่นที่เกินรอกตัวนั้นมาประมาณสามอย่างแล้วเนาะหลักๆ ถ้าถามหนูอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบนะคะ ก็คือเรื่องดีไซน์ของรอกนะคะ body เขาจะเป็นตัวกาไฟนะคะ เพื่อลดน้ำหนักเนาะรอกมันจะไม่ได้หนักมากอ่าเบอร์ยี่สิบก็จะเห็นว่าขนาดประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ ใส่คันประมาณ weight พี อี สี่ขีดแปดนะคะสี่ขีดแปดหรือห้าสิบขีดร้อยหรือโอคุมาก็ได้ต่อโคนนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะแบบเออพกง่ายๆหน่อยก็ไปใส่โอคุมาแต่ถ้าเกิดบางคนแบบเน้นประหยัดท่อนเดียวอยากได้ท่อนเดียวก็ไปเล่น G-Max Golem ก็ได้นะคะ พันเก้าร้อยห้าสิบบาท อ่า สเปคนะคะ รอบเกียร์ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก็คือรอบห้านั่นเองเป็นรอบกลางนะคะ นี่อันนี้หมุนซ้ายนะคะ พอดีหนูถนัดขวาเนอะก็จับรอบซ้ายแล้วก็อาจจะไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะคะ จุสายนะคะ โมโน สิบห้า ปอนด์ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ยี่สิบ ปอนด์ได้ สองร้อยสิบห้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า ปอนด์ได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าเป็นสาย พี อี นะคะ ยี่สิบ ปอนด์ได้ แปดร้อยหกสิบห้า สามสิบ ปอนด์ได้ หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบ ปอนด์ได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า นะคะ น้ำหนักรอกเพียง ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะคะ อืม ลูกปืนจะเป็นลูกปืนสแตนเลสนะคะ สองบวกหนึ่งตลับนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ของแท้ของแบรนด์เขาอะถ้ามันเป็นเมืองของเมืองนอกอะถ้ามันเป็นรอกใหญ่เขาไม่ได้อัดลูกปืนมาแบบ หกเจ็ดบอลเหมือนรอกตีปลอมเนอะเพราะมันไม่จำเป็นนะคะ มันลื่นอยู่แล้ว มันลื่นเพียงพอต่อการใช้งาน แต่ข้อสำคัญของรอกใหญ่พวกนี้คือเฟืองมันต้องใหญ่ด้วย ข้อดีของข้อความทนของเขาคือเฟืองกับเบรกนะคะ ที่เราต้องใส่ใจ แล้วก็เรื่องระบบหน่วงว่าตีง่ายไหมหน่วงตรงนี้นะคะ ตรงนิ้วนิ้วนาง ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ มือใหม่แต่ถ้ามือใหม่หนูแนะนำมาไปถึงอย่าเพิ่งไปปรับเขานะคะ เปิด free spool เนี่ยแล้วฝึกตีก่อน ให้เอานิ้วเลียสายไว้นะคะ ฝึกตีไม่เกินห้าไม้หนูเชื่อว่าบางคนนะตีได้ก่อนที่จะถึงห้าไม้อีกนะคะ ตีด้านข้างอย่างที่หนูบอกนะคะ แล้วไม่ต้องรีบกระตุกคันลงนะคะ นะ คือตีแล้วส่งมือไว้อย่างนี้เลยเนี่ยรอบมือสั่นนี่คือหิวข้าวนะคะ ส่งไว้อย่างนี้ปึ๊บสายมันวิ่งอยู่ใต้นิ้วเรานะคะ เนี่ยให้มันตรงอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปรีบกระตุกคันลงอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตีรอกเบส ค่ายไหนถ้าเกิดคุณรีบไปกระตุกคันลงเนี่ยสายมันจะไม่ไกลนะคะเราต้องส่งให้แขนตึงอ่าเหมือนตีกอล์ฟเลยนะคะ อาจจะพูดออกประเด็นนิดๆหน่อยๆนะคะบางทีเรารีวิวรอกเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคสอดแทรกให้ลูกค้ามือใหม่ด้วยนะคะบางคนเขาเป็นมือใหม่แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า เอ้ยผมไม่ได้อยากฟังนะคะให้รันคลิปไปเลยนะคะหรือว่ากดอ่านเพิ่มเติมที่ด้านล่างนะคะจะมีรายละเอียดสเปคแล้วก็ราคาให้เลยจริงๆราคาหนูก็พูดในคลิปตลอดนะคะแต่ว่าบางทีมันต้องขอสอดแทรกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะลูกค้าหลายคนก็ ชอบฟังนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินทางมาที่ร้านนะคะบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะคะผ้าเบรก เอช ที ร้อยก็จะใส่อยู่ข้างในนะคะค่อนข้างจะเสถียรนะคะเป็นผ้าเบรกที่ไม่ต้องโมแล้วเพราะว่าถ้าเราซื้อโมเนี่ยชุดหนึ่งมันประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะคะอันนี้เขาใส่มาให้เรียบร้อยเป็นของ PENN นะคะแล้วก็ข้อสำคัญคือ ราคาเท่ากันนะคะทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะคะไม่ต้องตกใจนะคะ เหมือนกันทุกอย่างนะเป็นหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาเท่านั้นเองนะคะแขนใหญ่ มีประกันบริษัทนะคะเก็บกล่องแล้วก็ใบรับประกันไว้นะคะลูกค้าหลายคนถามว่ากระดาษที่เขาให้มาเนี่ยประกันกล่องประกันกระดาษเนี่ยต้องต้องเขียนส่งไหมไม่ต้องเขียนส่งนะคะสมัยนี้มันเป็นไวเวิร์นนะคะนี่แล้วก็ตัว cam lock กับตัวเปิดตัวแกะรอกนะคะ มันมีตัวนี้มาให้นะคะจริงๆแล้วหนูอยากจะให้เก็บไว้ทั้งกล่องอย่างเงี้ยนะคะเวลามีปัญหาอะไรใช้ไปสี่ห้าปีมีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถส่งไปรษณีย์ตามบริษัทนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องวิ่งมาร้านยังได้เลยนะคะส่งไปรษณีย์เข้าบริษัทได้เลยอ่ะแล้วก็หลายคนถามมาว่าทนน้ำเค็มไหมคะพี่มันเป็นรอกทะเลนะคะ เอส ดับเบิลยู นะคะทนน้ำเค็มแต่ข้อสำคัญคือตีออกแน่นอนนะคะอันนี้ทางร้านรับประกันนะคะว่าตีออกเพราะว่าลูกค้าหลายคนจะสับสนระหว่างว่า พอมันเป็นรอกทนน้ำเค็มเนี่ยมันเป็นรอกทะเลปุ๊บเขาจะสับสนว่าเอ้ยพี่มันจะตีออกไหมตีออกนะคะตัวนี้อย่างที่อธิบายไปแล้วเรื่องระบบหน่วงตรงนี้นะคะอย่าเพิ่งไปปรับนะคะไปฝึกตีก่อนนะคะ หนูเจอเด็กม หกอ่ะเขาตีได้ตลอดเลยคือบอกไปเทคนิคอย่างเงี้ยหนูบอกเออน้องคว่ำแขนอย่างนี้นะตีแล้วเป็นอย่างนี้นะปล่อย อีกวันนึงเอาลูกมาอวดหนูอีกนะคะตกใหญ่ด้วยใหญ่กว่าหนูอีกสมัยเนี้ยสมัยนี้เรียนรู้กันไวนะคะเพราะว่าเทคนิคอะไรหลายๆอย่างเขาสามารถเปิดดูจากทาง YouTube ได้นะคะ เทคนิคการตีเหยื่อการ การส่งเหยื่อให้ไกลขึ้นการกอสายการอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถหาได้ทาง YouTube เยอะแยะมากมายนะคะความรู้เราความรู้มันค่อนข้างแน่นเพราะฉะนั้นลูกค้าหลายคนสามารถหาเทคนิคความรู้พวกนี้ได้ตาม YouTube นะคะหนูก็ติดตามอยู่หลายช่องนะคะได้เทคนิคหลายๆอย่างบางอย่างที่เรายังไม่รู้มาเยอะเหมือนกันอ่ะแจ้งราคาอีกคลิปนึงนะคะลูกค้าหลายคนถามกันเข้ามานะคะ PENN Warfare สามสิบตัวใหญ่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เหลือเอาราคาโปรเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่งงกันราคาโปรนะคะ PENN Warfare เบอร์สามสิบนะคะตัวใหญ่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทโอนเงินก่อนส่งเท่านั้น PENN Warfare เบอร์ยี่สิบตัวกลางนะคะหน้ากว้างตัวกลางนะคะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะแล้วก็ PENN Warfare เบอร์สิบห้าหน้าแคบ หน้าแคบจะแคบกว่านี้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวถ้าหนูทำคลิปทัน เดี๋ยวจะลงคลิปอีกอันหนึ่งให้นะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาท โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ขอความกรุณาลูกค้านะคะ ฟังคลิปให้จบนะคะ รายละเอียดก็ค่อนข้างจะบอกครบนะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะแบบพูดแล้วมันจะไม่ได้เรียงสคริปต์เนาะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอด้วยนะคะ เราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆกันเร็วๆนี้ตลอดเวลานะคะ เราก็จะพยายามมีของอะไรมาหนูก็จะรีบเอามาถ่ายให้นะคะ แต่ว่า บางทีมันอาจจะต้องแบบ real time นิดนึงนะคะ อาจจะจัดทรงจัดแสงอะไรกันไม่ทัน <laughs> ได้เท่านี้นะคะ ก็จะขอ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ฝากไว้ด้วยอีกคลิปหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ